ตำป่าจ้ะพี่น้อง ได้อันหนวดหมึกย่างมากก็เลย ตำปลาซะมื้อนี้ หนักครก แซ่บๆนำกันจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ชวนพี่น้องมากินตำป่าตำป่าหนวดหมึกพี่น้องหนวดหมึก หนวดหมึกสายพี่น้องบางคนว่าเป็นหยังตำบักหุ่งคือบ่ใส่ปูมื้อนี้ไปซื้อปูมาแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> มันบ่ค่อยมีแถวนี้ต้องไปหาซื้อตัวละตลาดเช้าตลาดบางแคมันก็อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ ไปก็เลยซื้อมานำพี่น้องได้หมึกสายย่างกับอัน นี่ล่ะอีกระปูดอง ก็เลยมาตำปลาให้พี่ให้น้องเบิ่ง กรึบกรึบ ผักเกษตร มันผักขา <laughs> ผักเกษตรครับ เหมือนใจ จวดจัด อยากกินกับแกงหน่อไม้นะพี่น้องเห็นผักขา แกงหน่อไม้ใส่อัน อิหยังก่อน เขาเอิ้นหยังอ๋อปลาหมึกโอ้ยสมอง ใส่ปลาหมึกแห้งพี่น้อง เป็นกระปู กระปูเข้ม ปูเข้ม ปูจืดนะเขาเอามาดองไม่ได้เข้มพี่น้อง ใส่บักพริกบ่หลายแต่ว่าตำแหลก บ่ค่อยเห็นเม็ดบักพริกเพราะตำแหลกเลยพี่น้อง มันก็เลยเผ็ด ตะกี้ก็บ่กินดอกพี่น้องผักคาดิบ เบิ่งยายนี่ตะกี้ ยายนี่สวีเดนน่ะแหม แต่บ่ทันได้เฮ็ดคลิปพุ่นน่ะพี่น้อง นั่งเบิ่งคลิปกิน มักเบิ่งเล่ากินผักเป็นตาแซ่บ กินซุอย่างซุแนว ตะไคร้ใบบักกูดจั่งซี้เฮาบ่กินดิบเล่ากินเด้พี่น้อง สุดยอดอีหลีจังวะ แขวสิแตก จักหยำแขวยายขวางจักหยำปูเด้อ กรอบแห้ง มื้อนี้ตำบ่หลายพี่น้อง พอหายอยาก คักอยู่ จักหิวหรือหยังกินเอากินเอา ใส่หยังก็บ่คือใส่มือเด้อนี่ คลิปใดคลิปนั้นใส่ช้อนแรกๆหลังๆใส่มือทุกคลิปเลย กินไปท้องห้องไป มันก็โพดอยู่ ทั้งมือทั้งช้อนนะบัดนี้ แซ่บแฮง แซ่บนัว เผ็ด เอา เบิดแล้วพี่น้องเผ็ดแล้ว ให้กินน้ำกินท่ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องจ้าที่เขามาให้การติดตามรับชม มื้อนี้ก็ตำพอหายอยากพี่น้องจ้าตำบ่หลายตำพอหายหิว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องอยากให้กินหยังก็คอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวแอ๋วจะพยายามเฮ็ดให้ครบ หมดทุกๆคลิป นั่นแหละจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่ตำแต่ยำคือว่าแหละพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าเผ็ดแฮงไปหากินน้ำก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ